สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนระยะยาวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ วิธีการคำนวณจะใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับ บวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองนะครับบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามมีตัวเด่นอยู่สามตัวนะครับเอามาดูย้อนหลังงวดแรกตั้งแต่ งวดที่ออกสอง สอง เจ็ดนะครับสูตรคำนวณได้หนึ่ง สอง ห้านะครับเข้าหลักร้อยก็ เข้าที่เลขสองนะครับนี่ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมาคำนวณได้สาม สี่ เจ็ดนะครับออกสาม แปด แปด เข้าที่เลขสาม ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับคำนวณได้สาม สี่ เจ็ด รางวัลออกสาม ศูนย์ เก้า เข้าที่เลขสาม ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมาคำนวณได้สอง สาม หกนะครับแล้วเลขท้ายออกสาม ห้า สองเข้าที่เลขสาม ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สาม สี่ เจ็ดนะครับเลขท้ายออกสาม เก้า สองเข้าที่เลขสามอีกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สอง สาม หกนะครับออกสอง สี่ หกเข้าที่เลขสอง ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เก้า ศูนย์ สามนะครับเลขท้ายงวดนี้ออกสาม สอง สี่ เข้าเลขสาม แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สี่ ห้า แปดนะครับออกแปด ห้า สอง เข้าเลขแปด แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้แปด เก้า สองออกแปด หก ห้านะครับเข้าเลขแปด แล้วก็งวดถัดมาในคำนวณได้เก้า ศูนย์ สามออกสาม ห้า หก เข้าเลขสาม งวดสูตรนี้ก็เกินสิบกว่างวดนะครับ แล้วก็งวดที่สิบเอ็ดเนี่ยนะคำนวณได้ห้า หก เก้าออกหก สี่ หกเข้าที่เลขหก มาดูงวดที่ สิบสองนะครับ สูตรคำนวณได้ห้า หก เก้า ออกเก้า เจ็ด แปด เข้าที่เลขเก้า งวดที่สิบสามนะครับคำนวณได้สอง สาม หก ออกหก เก้า หก เข้าเลขหก มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้แปด เก้า สองแล้วออกแปด เก้า แปดเข้าที่เลขแปด สูตรนี้เข้ามาทั้งหมด สิบสี่ งวดนะครับ เข้ามาตั้งแต่ สอง สอง เจ็ด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ จะเป็นงวดที่ สิบห้า นะครับ จะเป็นงวดที่ สิบห้า สูตรนะครับจะใช้ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ สี่บวกสี่เนี่ยได้แปดนะครับ บวกหลักร้อยบนเลขแปด บวกหลักสิบบนเลขเก้า บวกหน่วยบนเลขแปด บวกสิบล่างเลขแปด บวกหลักสิบ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับ สาม สี่ สิบสอง บวกสิบหน้าครั้งที่สองคือเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองคือเลขศูนย์ สูตรบวกห้า สูตรบวกห้าเท่ากับ แปดในบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับ มาบวกอีกแปด ยี่สิบห้าบวกแปดได้สามสิบสาม สามสิบสาม มาบวกอีกแปดได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสาม เป็นห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกห้า หกสิบ ได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่นเลขแรก สูตร บวกหนึ่ง บวกสาม ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสี่ ของงวดใหม่นะครับ ศูนย์ หนึ่งสี่ รอดูผล ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ว่าหลักร้อยบนสามตัวนะครับ จะมีสามตัวนี้หรือเปล่านะครับ แต่สูตรก็ ไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งที่ผมจะลงให้นะครับ ดังนั้นมันจะมีสูตรที่สองที่สามที่สี่ตามลงมาอีกนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชม ชอบสูตรไหนค่อยเลือกเอานะครับ ถ้าใครไม่ชอบศูนย์หนึ่งสี่ ก็อาจจะต้องไปรอดูในสูตรที่สองที่สามที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยลงให้อีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำข้อมูลงวดใหม่อยู่นะครับ สูตรก็ จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ แนวทางก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับ ที่เราจะรู้ว่า มันจะออกอะไรและสูตรไหนมันจะเข้านะครับ สูตรเนี่ย มีเป็นร้อยๆสูตรนะ <laughs> นี่ผมก็บอกตามตรงนะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ คือแต่ละหลักนะมีเป็นร้อยๆนะครับ ดังนั้นการที่ผมจะเลือกมาแล้วมันตรงกับวันที่ออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บางครั้งก็เลือกมาไม่ถูก เลือกมาบางครั้งก็ไม่เข้าเลยก็มีนะครับ คำเตือนนะครับผมสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ใครชอบสูตรไหนค่อยเลือกเอานะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ งวดหน้านี่ก็แก้ตัวใหม่นะงวดที่ผ่านมานี่ก็ไม่สมหวังนะครับเลือกสูตรมาไม่ค่อยถูกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ